สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงยาท้ายคัมภีร์มุจฉาปักขันธิกา หรือเป็นโรคที่เกี่ยวเรื่องของปัสสาวะนะ ปัสสาวะหรือระบบทางเดินปัสสาวะ คัมภีร์มุจฉาปักขันธิกาในท้ายคัมภีร์นะคะ ก็จะมีตำรับยาอยู่4ตำรับด้วยกัน ตำรับแรกเนาะ ตำรับแรกก่อนเนาะ ยาแก้น้ำปัสสาวะขาวข้น ขาวข้นนะคะ ดังน้ำข้าวเช็ด ก็คือเวลาเราจะหุงข้าวสุก แล้วเรารินน้ำออกเนี่ย มันจะเป็นสีขาวขุ่นขาวข้นแบบนั้นเลยนะคะ ตัวนี้มีตัวยา6ตัว หนักสิ่งละเสมอภาคมีอะไรบ้าง มีกาลาบูนเทียนดำผลเอ็นอัมพันหัวแห้วหมูขิงแห้ง จำเลย น้ำข้าวเช็ดเนี่ย หมูดำ พัน หมูดำก็คือหัวแห้วหมู ดำก็คือเทียนดำ พันบูน คือพัน เป็นพันที่อุดมสมบูรณ์มากเลย พันก็คืออัมพันนะ บูนก็คือการาบูนนะ เอ็นมันแห้ง ก็คือผลเอ็นกับขิงแห้ง เลยต้องไปกินน้ำข้าวเช็ด หมูดำพันบูนเอ็นแห้งกินน้ำข้าวเช็ดทั้งหมดเสมอภาค บดผงละลายน้ำสุกเป็นกระสาย รับประทานครั้งละ1ช้อนชาวันละ2เวลาก่อนอาหารเช้าเย็นนะ ถ้าขาวข้นน้ำข้าวเช็ดนึกถึงหมูดำพันบูน พันอุดมสมบูรณ์มาก การบูนกับพัน หมูดำก็ อะไรคะ หัวแห้วหมูดำก็เทียนดำเนาะ เอ็นมันแห้ง ผลเอ็น ขิงแห้งเลยต้องไปกินน้ำข้าวเช็ด บดผงละลายน้ำสุก ทานครั้งละ1ช้อนชาวันละ2เวลาก่อนอาหารเช้าเย็น อันต่อไปตำรับที่2ยาแก้น้ำปัสสาวะสีเหลืองดังน้ำขมิ้น ขมิ้นออกเหลืองส้มใช่ไหมคะ เพราะนั้นโซนเดียวกับขมิ้นเนี่ยเอาเรื่องสีเลย มีแดงดำ แดงดำนะ แล้วก็ไทย คนไทยแดงดำ แดงมี2แดงคือรากเจตมูลเพลิงแดงนะ รากเจตมูลเพลิงแดงนะคะ มี2แดงรากเจตมูลเพลิงแดงและสุพรรณถันแดง นะ หรือกำมะถันแดงนั่นเอง สุพรรณถันแดง รากเจตมูลเพลิงแดง นะ มี2ไทยคือลูกสมอไทย ลูกสมอไทยกับดอกคำไทย นะ แต่ดอกคำไทยจะหนัก2บาท ลูกสมอไทย เทียนดำจะหนัก1บาทนะคะ ลูกสมอไทย มหาหิง รากเจตมูลเพลิง สารส้ม สุพรรณถันแดงหนักสิ่งละ1สลึง ส่วนเทียนดำหนัก1บาท ดอกคำไทยหนัก2บาท บดผงละลายน้ำมะนาว รับประทานครั้งละครึ่งช้อนชา วันละ2เวลาก่อนอาหารเช้าเย็น เอาใหม่ น้ำปัสสาวะสีเหลืองแดง สีเหลืองดังน้ำขมิ้น นึกถึง2แดง 2ไทย 1คำนะ แล้วมีมหาหิงกับสารส้มเป็นธาตุหิงส้มเป็นธาตุวัตถุเนาะ หิงส้มนะ สารส้ม มหาหิงก็ยางมาจากต้นมหาหิง สารส้มก็จากสารส้มเนาะ จำว่า2แดง2แดงคือรากเจตมูลเพลิงแดงสุพรรณถันแดง2ไทยลูกสมอไทยดอกคำไทยเยอะสุด2บาทนะ ถัดมา1ดำคือเทียนดำใช้1บาทแล้วก็มีมหาหิงกับสารส้ม บดผงละลายน้ำมะนาวเห็นไหมโซนเขาออกไปทางแดงเหลืองเหลืองน้ำขมิ้นออกเหลือง ส้มเหลือง นะนึกถึงลูกมะนาวที่เป็นสีเหลืองเหมือนกันเพราะนั้นก็สายยาเป็นน้ำมะนาวรับประทานครั้งละครึ่งช้อนชานะคะไม่ใช่1ช้อนชาครึ่งช้อนชาวันละ2เวลาก่อนอาหารเช้าเย็นนี่คือน้ำปัสสาวะสีเหลืองดังน้ำขมิ้น นะ2ไทยคำไทยเยอะสุด2บาทกับสมอไทยน้อยสุด1สลึง นะมหาหิงสารส้ม1สลึง2แดงเจตมูลเพลิงแดงสุพรรณถันแดงและ1ดำคือเทียนดำหนัก1บาท1บาทน้ำหนักเขาจะเป็น1สลึง1บาท2บาทนะคะ3ยาแก้น้ำปัสสาวะสีแดงดังน้ำฟางต้มมาแล้วน้ำฟางต้มเนาะ ตัวนี้ก็จะมีกลุ่มหัวแห้วหมูรากมะตูมเทียนดำรากเสนียดใบสะเดา รากอังกาบผลเอ็นโกดสอเกลือสินเทาบดเป็นผงละลายน้ำอ้อยแดง ถ้าสีแดงละลายน้ำอ้อยแดงตะกี้ขมิ้นละลายน้ำมะนาวสีออกเหลืองๆส้มเหมือนกันเนาะ รับประทานวันละ2เวลาก่อนอาหารเช้าเย็นนะคะนะก่อนอาหารเช้าเย็น อันต่อไป ยาแก้มน้ำปัสสาวะสีดำดุดน้ำครำหรือน้ำครำหรือน้ำครำน้ำครำหรือน้ำครำคือน้ำที่มันสกปรกอะสีดำตัวเนี้ยรุนแรง นะรุนแรง ตัวนี้รุนแรง ก็เลยมีกลุ่มของรากเนี่ยอยู่ทั้งหมด1 มีรากยานาง2รากกระทุงหมาบ้า3รากตะไคร้หางนาค4รากหนามลอกตัวและ5รากหวายขมมี5รากที่แก้ในเรื่องของพิษลึกๆเลยนะพิษการพิษไข้เลยค่ะตัวเนี้ย5รากอย่างเงี้ยรากย่านางรากกระทุงหมาบ้า รากหนามรอบตัว รากหวายขมรากตะไคร้หางนาคมีหนามหมดเลยยกเว้นตัวเดียวคือรากย่านางนะรากกระทุงหมาบ้าก็ไม่มีรากย่านางกระทุงหมาบ้าก็ม้วนหมูนั่นเองนะคะ แล้วก็มี2หญ้าคือหญ้าแห้วหมูก็คือใช้หัวแห้วหมูกับหญ้าชนากาศนะคะ แล้วก็มี1แก่นคือแก่นขี้เหล็กนะคะและมี1เถามีแก่นฟางเสนด้วยอีกอันนึงนะคะมี1เถาคือเถาวันเปลียงนะคะและมี2หัวคือหัวขมิ้นอ้อยกับไพล นะยาทั้งนี้หนักเสมอภาคต้มรับประทานต้ม3เอา1รับประทานครั้งละ1ช้อนโต๊ะ3เวลาก่อนอาหาร ถ้ายาแก้น้ำปัสสาวะเป็นสีดำดุดน้ำครำหรือน้ำครำจำไว้มี5ราก5ตัวที่ต้องมาช่วยมีรากย่านางก่อนละ รากกระทุงหมาบ้าละ มันร้ายมาก มันบ้าไปละ นางบ้า นางมันบ้าไปละ นางบ้าเนี่ยเอาหนามมาพันรอบตัวนะเอาหนามมาพันรอบตัว คิดว่าตัวเองเป็นพญานาค ถือแส้หวายนะ นางนะนางหมา นางเป็นหมาบ้าไปแล้ว เอาหนามมาพันรอบตัว พันรอบตัวนะ คิดว่าตัวเองเป็นพญานาค ถือแส้หวาย ได้5รากเนาะ มี2หญ้าคือหญ้าแห้วหมูกับหญ้าชนากา นะคะ แล้วมี2แก่นคือแก่นขี้เหล็กกับแก่นฝาง อันนี้เป็นฝางเสน 2หัวคือขมิ้นอ้อยกับไพล 1เถาคือเถาวัลย์เปรียง ก็ครบทั้งหมด12ตัว 12ตัวนะคะ ถ้ายาแก้น้ำปัสสาวะสีดำ ดุดน้ำครามหรือน้ำครามมี12ตัว ต้มรับประทาน ตัวนี้ไม่เหมือนตัวอื่นนะ คนอื่นบดผงบดผงบดผง ตัวนี้ต้ม3เอา1 รับประทานครั้งละ1ช้อนโต๊ะ3เวลาก่อน ตัวนี้น่าสนใจนะคะ อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจที่ครูดูตะกี้นี้นะปัสสาวะเหลืองดังน้ำขมิ้น เนาะ2แดง2ไทย1ดำมีหึง หิง หิง หิงกับส้ม หิงส้มหิง มีส้มหิงมาด้วยนะคะ อันเนี้ยเป็นน้ำมะนาว ถ้าเหลืองแดงขมิ้นน้ำมะนาวเป็นกระสาย บดผงละลายน้ำมะนาว ครั้งละครึ่งช้อนชา2เวลาก่อนอาหารเช้าเย็น ส่วนข้นดังน้ำเข้าเช็ดนี่ง่าย หมูดำพันบูนเอ็นแห้งกินน้ำเข้าเช็ดเสมอภาค บดผงละลายน้ำสุกครั้งละ1ช้อนชาวันละ2ครั้งเวลาเช้าเย็น ส่วนตำรับนี้ น้ำแดงน้ำฝางต้มนะ มีหัวแห้วหมู มีรากมะตูม มีเทียนดำ รากเสนียด ใบสะเดา รากอังกาบ ผลเอ็น โกฐสอเกลือสินเธา มีราก2รากเนาะ รากเสนียด รากอังกาบ มีหัวแห้วหมู แล้วก็มีรากมะตูมเป็น3ราก อันนี้มี3รากนะ น้ำแดง รากมะตูม รากเสนียด รากอังกาบ นอกนั้นก็จะมีผลเอ็นโกฐสอเกลือสินเธา มีใบสะเดานะคะ แล้วก็หัวแห้วหมู บดผงละลายน้ำอ้อยแดงรับประทานวันละ2เวลาก่อนอาหารเช้าเย็น ส่วนครบแล้วทั้งหมด4ตำรับนะ เอาใหม่นะ ถ้าแก้น้ำปัสสาวะขาวข้นดังน้ำเข้าเช็ด หมูดำพันบูนเอ็นแห้งกินน้ำเข้าเช็ดนะ เป็นบดผงละลายน้ำสุกเป็นกระสายครั้งละ1ช้อนชาวันละ2เวลาก่อนอาหารเช้าเย็น แก้ปัสสาวะเหลืองดังน้ำขมิ้น เยอะสุดดอกคำไทย2บาท เล็กสุดสมอไทย1สลึง แล้วก็มีแดง2แดงรากเจตมูลเพลิงแดง1สลึง สุพรรณถันแดง1สลึง มีหิงส้มคือมหาหิงและสารส้ม1สลึง และเทียนดำหนัก1บาท บดผงละลายน้ำมะนาว ครั้งละครึ่งช้อนชาวันละ2เวลาก่อนอาหารเช้าเย็น ส่วนแก้น้ำปัสสาวะแดงดังน้ำฝางต้มตะกี้บอกไปแล้ว3ราก รากมะตูม รากเสนียด รากอังกาบ ใบสะเดา หัวแห้วหมู เทียนดำนะผลเอ็นโกดสอเกลือสินเทาบดผงละลายน้ำอ้อยแดงวันละ2เวลาก่อนอาหารเช้าเย็น ส่วนน้ำปัสสาวะสีดำดุจน้ำครามหรือน้ำครามจะมี5รากมีรากย่านางเกาะ นะนางเป็นบ้าละเป็นหมาบ้าก็ลากกระทุงหมาบ้าเอาหนามมาพันรอบตัวก็มีรากหนามรอบตัวคิดว่าตัวเองเป็นพญานาคคือรากตะไคร้หางนาคถือแส้หวายก็ลากหวายขม มี2หญ้าคือหญ้าแห้วหมูหญ้าชนกะอันนี้ช่วยในเรื่องของระบบทางเดินปัสสาวะนะคะ แล้วก็มี1เถาเถาวันเปรียงมี2แก่นคือแก่นขี้เหล็กฝางเสน2หัวขมิ้นอ้อยไพล ต้มรับประทานต้ม3เอา1รับประทานครั้งละ1ช้อนโต๊ะ3เวลาก่อน นะคะตัวอื่นเนี่ย2เวลาก่อนอาหารเช้าเย็นหมดเลยเห็นไหม นะแต่ว่าจะมีเฉพาะยาที่เป็นเนี่ยมันอาการหนักอ่ะมันต้องมียาต้มละนะครั้งละ1ช้อนโต๊ะด้วยนะ3เวลาก่อน ครบแล้วนะคะอันนี้เป็นคัมภีร์ยาท้ายคัมภีร์ของมุจฉาปักขันธิกาค่ะ